ดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะของเล่นนะคะ มาใหม่ของเรา โอ้โห ของเล่นนี่คืออะไรในนี้เดอะฮัคนะคะ ยักษ์เขียวจอมพลังนั่นเองนี่ค่ะ ข้างกล่องเขาเขียนว่าง่าย มีไฟ ออกตรงตานะคะ นี่มีไฟตรงมือสองข้างนะคะ นี่ขยับได้ตรงขาค่ะนี่ แล้วก็มีไฟ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอ้ เดอะฮัคยักษ์เขียวออกมา นี่ค่ะ ฮ่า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 มีถ่านนะคะ ใส่ถ่าน A A 3ก้อนนั่นเอง นี่ฮักดูฮักดูฮักยักษ์เขียวจอมพลังนะคะ นี่ค่ะ ปุ่มนะคะ เปิดปิดอยู่ด้านหลัง ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ นี่แกะออกเลยโชว์นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ใส่ถ่านไปค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ นี่ มันจะมีเปิด3ระดับนะคะ ปิด ปิด แล้วก็เปิด2ระดับ นี่ ปิดก่อน นี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิด แขนขาขยับได้ไหม ได้ค่ะน้องๆ แขนขาขยับได้ไหม ได้เหมือนกัน คอขยับไม่ได้นะคะ คอขยับไม่ได้ เปิด โวเลเวล1นะคะ ก็จะมีแสงไฟออกมาตรงตา ตรงมือสองข้าง นี่ค่ะ ระดับที่3ไปใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย น่ารักนะคะเนี่ย หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ